โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ พบกันในโหนกระแสแต่เช้านะคะ กับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากำธรเจริญค่ะ
ครับ
กระแสในวันนี้ที่ต้องพูดถึงเลย
ไม่พูดไม่ได้
ค่ะ
เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลย เผลอๆในระดับโลกก็มีไม่บ่อยนะครับ
ค่ะ
ที่จะมีการใช้ไซยาไนด์ในการฆ่าคน หรือในการวางยาหรือในการพยายามให้คนอื่นเสียชีวิตเยอะขนาดนี้
ซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตถ้าข้อมูลณวันศุกร์ข้อมูลจากตำรวจนะคะก็จะเป็น สิบสาม ศพแล้วมีผู้รอดชีวิตหนึ่ง
ครับ
แต่ก็มีคนที่แจ้งเบาะแสข้อมูลต่างๆมาที่รายการเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้นะครับในสื่อมวลชนแต่ละสำนักก็มีการพยายามรับเรื่องว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าสาเหตุการเสียชีวิตจากคล้ายๆกันก็คือเป็นเกี่ยวกับการระบบหัวใจล้มเหลวอ่าระวังว่าภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือหัวใจวาย เวลาเราไปเดินปุ๊บปุ๊บเนี่ยออกกำลังกายก็หัวใจวายตายได้ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าการเสียชีวิตจะมาจากการถูกวางยา
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เรื่องนี้เปิดเผยออกมานะคะจะเป็นคดีของคุณก้อยที่ไปเสียชีวิตเมื่อ สิบสี่ เมษายนที่ท่าน้ำที่ราชบุรี วันนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีแอมที่เป็นผู้หญิงที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตทุกคนแอมนัดก้อย ก้อยขับรถมาแล้วก็มาขึ้นรถแอมค่ะ
คือเขาเอารถไปจอดไว้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใช่ไหมครับ คือเขาคาดการณ์ว่าถ้าไม่มีการติดตามเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่โตเนี่ยรถคันนี้เนี่ยที่เห็นทางซ้ายมือเมื่อสักครู่ที่จอดไว้เนี่ยน่าจะถูกเอาไปจำนำด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
เพราะว่ากุญแจรถเนี่ยอยู่อยู่ในตัวรถอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่มาปล่อยปลาแล้วเนาะ
เนี่ยค่ะ มาถึงท่าน้ำก็จะเห็นว่าคุณก้อยเนี่ยเดินถือถุงปลาไปไปที่ท่าน้ำขณะที่แอมเดินข้ามไปฝั่งศาลาประชาคม กล้องวงจรปิดตัวนี้จะเห็นค่ะว่าก้อยเดินลงไปพร้อมกับถุงปลาตอนเดินลงไปก็ยังปกติดีหลังจากนั้นค่ะพอข้ามไปแล้ว แอมก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นการถามทางว่าห้องน้ำอยู่ไหนเพราะว่าทางทนายความก็ออกมาบอกว่าที่เห็นลักษณะการเดินของแอมลุกลี้ลุกลนเพราะว่าเป็นผู้หญิงท้องท้องสี่เดือนปวดห้องน้ำแล้วคนท้องจะอั้นไม่ค่อยได้ก็ต้องรีบหาห้องน้ำแต่ก็ไม่ได้เข้าห้องไม่ได้เข้าห้องน้ำนะคะพี่รน
คือดูดูสมเหตุสมผลมากนะเวลาหาข้อแก้ตัวเวลาที่จะเกิดเหตุบางอย่างขึ้น
แล้วจังหวะที่เดินข้ามกลับไปอะค่ะ ทางแอมก็จะเดินติดกับราวราวเนี่ยค่ะ
อืม
ติดกับรั้วคือจุดที่แอมเดินก็จะมองลงไปที่ชำเลืองมองลงไปที่ก้อย
มองทำไมอ่ะปกติคนเราจะไปปล่อยปลาคนต้องรีบกลับไปแล้วก็ลงบันไดไปสิ
ค่ะหลังจากนั้นเดินลงไปนะคะ
ลงได้ปกติเลย
แต่ว่าตอนที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ครับ
จะขึ้นมาแล้วในมือก็มีโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสี่ ของก้อย
อ่า
แล้วก็เอาโทรศัพท์ที่มีซิมเปล่าทิ้งไว้ข้างตัวก้อยซึ่งเป็นลมหมดสติ หลังจากนั้นนะคะแอมพยายามที่จะตะโกนเรียกบอกคนอื่นเดี๋ยวจะมีชายวัยรุ่นเดินมาเนี่ยตะโกนเรียก มีน้องเสื้อน้ำเงินบอกว่ามีคนเหมือนเป็นลมหมดสติอยู่ข้างล่างแต่ว่าตัวเองไม่ได้ช่วยทนายความบอกว่าที่เห็นที่ตะวงว่า iPhone เนี่ยสื่อเข้าใจผิด
ครับ
จริงๆแล้วมือถือที่อยู่ในมือของแอมก็คือมือถือแอมมือถือก้อยก็ต้องอยู่กับก้อยตำรวจก็ต้องไปตามเองว่ามือถือก้อยหายไปไหน
ครับ ปกติวิสัยเนี่ยแล้วเกิดสมมติว่าเราเจอคนหมดสติ เราจะแค่โบกมืออย่างนี้ไหมเนี่ยเนี่ยดูดูง่ายๆคุณผู้ชม คือถ้าเราเป็นเราอ่ะ เราเห็นคนกำลังหมดสติ เราจะโบกมือแค่นี้ไหมเอ้ยคุณมาดูหน่อยคนหมดสติ เป็นเราเราต้องร้องกรี๊ดโวยวายแล้วบอกช่วยมาดูหน่อย
ค่ะ
ตะโกนวิ่งไปหาคนนี่คือคนอยากจะช่วย
โดยเฉพาะคนที่มากับเรา
ใช่ครับ
ขับรถพาเขามาปล่อยปลา
ใช่ครับอันนี้มาทำบุญนะ
แล้วสุด ใช่
นี่คือพื้นฐานของการมานี่คือมาทำบุญนะ
แล้วสุดท้ายพี่ลน ทางแอมเนี่ยเดินไปที่รถแล้วก็ขับรถออกไปเลยจากจุดนี้กึ่งวิ่งกึ่งเดินนะคะ
ครับ อ้าว อ้าว
พอขึ้นรถก็ออกไปเลย
มันก็เลยเป็นพิรุธไง พอเราเห็นวงจรอย่างเงี้ยเราถามว่าเราเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเอะใจบ้างว่าเฮ้ยคุณไปด้วยกันทำไมคุณไม่ช่วยเลย
ค่ะ
เนี่ยคนก็ไปมากันตั้งเยอะแยะเนี่ย ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาคุณก็ตะโกนเรียกเขาก็มาช่วย พลเมืองดีในประเทศไทยมีตั้งเยอะแยะ
ค่ะทางครอบครัวของทางคุณก้อยทราบเรื่องก็เพราะว่ามีคนเนี่ยตามหาญาติของคุณก้อยว่าใครเป็นญาติแล้วพี่สาวก็คือส้มเนี่ยก็ได้เห็นพอเห็นแล้วก็รู้ว่าเป็นน้องของตัวเอง
ครับ อืม อืม
ก็ยังคาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปได้ภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคือหลังจากที่ทางคุณก้อยเป็นลมไปแล้วทางครอบครัวทราบเรื่องเนี่ยติดต่อไปหาแอมแต่แอมบอกว่าแอมไม่ได้ไปกับก้อยนะ
โอ้โห อันนี้คือตอนแรกที่ติดต่อเลยเหรอ
ตอนแรกที่ติดต่อเลยจนมาทางพี่สาวเนี่ยแหละส่งรูปของก้อยไปให้แอมดูแอมก็ทำท่าตกใจเลยเฮ้ยที่ไหน
ครับ เหรอ
เนี่ยส่งรูปไป
เป็นเราเราก็สงสัยนะ
ค่ะ
ถ้าถามแล้วถ้าถามแล้วตอบมาอย่างนี้
อืมจนพี่สาวต้องบอกว่าก็ดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นแอมไปคือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้ใช่แอมหรือเปล่าคือทางครอบครัวของก้อยเพราะว่าลักษณะของผู้หญิงคนนี้ดูสูงอายุกว่าแอมแต่สุดท้ายแล้วพอดูแล้วเนี่ยมันคือแอม
อืม
ก็บอกทางแอมว่ามีกล้องวงจรปิดนะ เห็นเลยว่าแอมไปกับก้อยแอมบอกว่าที่ตอนแรกเนี่ยไม่บอกทางครอบครัวเพราะว่าก้อยสั่งไว้ก้อยบอกว่าอย่าบอกใครนะว่าก้อยมากับแอมเพราะว่าก้อยให้แอมพาไปหากิ๊กแล้วก้อยกำชับอย่าบอกใครว่าก้อยมากับแอม อันนี้คือข้อความที่ทางแอมให้เหตุผลกับทางครอบครัวของทางก้อย
ไปหากิ๊กเอาเอาเพื่อนมาส่งตรงที่ปล่อยปลาแล้วเพื่อนจะไปหากิ๊กยังไง
เนี่ย
มันมันไม่ค่อย make sense อะเนาะ
แต่สุดท้ายแล้วค่ะพี่โรนมันก็มีแชทข้อความนะคะ
ครับ
ในคืนก่อนหน้าก็คือคืนวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะทางก้อยแชทไปหาผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหมอดู ข้อความนี้แหละค่ะพี่คะคนที่หนูจะไปกับเขาพรุ่งนี้เขาจะพาไปวัดแห่งหนึ่งจะมีอันตรายไหมหรืออะไรไม่ดีไหมคะ แล้วทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นหมอดูนะคะก็ทักออกมาบอกว่าไปกับใครมีรูปไหมทางก้อยก็ส่งรูปไปให้ดูเป็นผู้หญิงคนนี้คนนี้ค่ะพี่พรุ่งนี้เขานัดออกตีสี่หนูจะไปดูดวงเหรอทางหมอดูถาม มันขึ้นมาเกี่ยวกับพิธีบางอย่าง ทางก้อยก็ตอบว่าใช่ค่ะเขาจะพาไปทำพิธีหนูควรจะไปดีไหมคะเหมือนพาไปสวดเสริมดวงแต่หนูมีความกังวลว่าเขาบอกว่าอย่าบอกใครว่าไปไหนและอย่าบอกว่าไปกับเขา
อ่ะแต่เราแต่เราก็เชื่อได้แหละอ่ะอยากจะเสริมดวงอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้ใครรู้
ทั้ง อืม แล้วทางหมอดูก็ทักมาค่ะบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็น เหมือน การไม่ใช่สวดพุทธคุณแต่ก็ทำได้ถ้าอยากจะทำแต่เนี้ยก็จะเป็นหลักฐานนะคะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ทางแอมเป็นคน
ชวน
เป็นคนชวน
เป็นคนชวนไปไม่ใช่ว่าเจ้าตัวอยากไปเพราะเจ้าตัวถ้าเจ้าตัวอยากไปเจ้าตัวจะไม่ไปถาม
ใช่ ว่าควรไปดีไหม
ว่าควรไปดีไหม
เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะทางครอบครัวสงสัยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะพอมีข่าวของคุณก้อยขึ้นมาเริ่มมีเหยื่ออีกหลายคนที่เสียชีวิตเพราะว่าไปพัวพันกับแอม
ครับ
แล้วลักษณะการเสียชีวิตก็คือก่อนหน้านี้เป็นคนที่แข็งแรงดีแล้วก็มาเสียชีวิตแบบ หัวใจวายเฉียบพลัน
ครับ
ลักษณะของการเสียชีวิตจะมีที่ปากเขียวเล็บมือเขียว
นั่นคืออาการของคนถูกสารพิษ
อืม
ซึ่งซึ่งต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราย้อนไปดูไทม์ไลน์ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับย้ำว่าทั้งหมดนะครับเราจะเห็นว่าจะเกี่ยวกับหัวใจหมดเลย
ค่ะ
สิบสามรายเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวเราจะต้องพักกันสักครู่แล้วนะครับสิบสามรายเนี่ยมีใครบ้างและเขาเสียชีวิตยังไงช่วงหน้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะสำหรับเหยื่อของคดีแอมข้อมูล สิบสาม คนนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะที่ได้เข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจเนี่ยถ้าไล่เรียง
เยอะมาก
ตั้งแต่ปี หกสาม ค่ะพี่รน
ครับ
จะเป็นเคสของคุณนิตยาแก้วบุภานะคะเคสนี้เสียชีวิตที่ห้องพักที่จังหวัดนครปฐม เคสที่สองเป็นคุณหนิมค่ะคุณหนิมสาวิตรีเสียชีวิตยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสามเหมือนกันในพื้นที่เสียชีวิตก็คือที่บ้านที่จังหวัดมุกดาหาร
ครับ
มีเคสของคุณฟ้าดารินีเทพหวีเสียชีวิตที่นครปฐมสาเหตุก็คือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติเมื่อสิบสามธันวาคม
สามรายแรกที่ว่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยเฉพาะปีหกสามนะ
ปีหกสาม
ย้ำนะคุณผู้ชมปีหกสามปีเดียวสามรายนะ แล้วก็ข้ามไปที่ปีหกสี่เนี่ยนะครับมีคุณบีนะครับอายุสามสิบห้าปีเสียชีวิตจากอาการหลอดเลือดหัวใจตีบที่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
แล้วต่อมารายที่ห้านะครับเป็นตำรวจนะครับผู้ชื่อว่าผู้กองนุ้ยนะครับเสียชีวิตเมื่อปีหกห้าเป็นระบบหัวใจเหมือนกัน ที่จังหวัดนครปฐม อีกท่านหนึ่งนะครับคุณน้อยผักนะครับ เสียชีวิตที่จังหวัดสมุทรสาครจากอาการเลือดเป็นกรดนะครับเพชรบุรีนะครับเสียชีวิตอีกรายด้วยอาการหัวใจล้มเหลวและครูต่ายนะครับในในปีหกห้าเสียชีวิตจาก หัวใจล้มเหลวเหมือนกัน รายที่เก้าในปีหกห้าปีเดียวกันนะครับที่จังหวัดราชบุรี เหมือนกัน ปีหกห้ายังไม่หมดนะครับ ยังมีคุณออสเสียชีวิตจากระบบหัวใจล้มเหลวเหมือนกันนี่คือเฉพาะปีหกห้านะครับ
ค่ะพอปีหกหกตั้งแต่ต้นปีอะค่ะสิบสองมีนาคมเป็นคุณแด้สุทธิศักดิ์ภูลขวัญรายนี้มีความสำคัญนะคะเพราะว่าตามรายงานข่าวก็คือเป็นผู้ชายคนสนิทอีกคนหนึ่งของคุณแอมเสียชีวิตที่บ้านที่จังหวัดอุดรธานี รายที่สิบสองเป็นเคสของสารวัตรปูค่ะพันตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์เสียชีวิตที่องค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมเมื่อหนึ่งเมษายนปีหกหกแล้วรายที่สิบสามก็คือเคสของคุณก้อยอะค่ะที่ได้ดูภาพกล้องวงจรปิดไปเมื่อสักครู่นี้สิบสี่เมษายนเสียชีวิตที่ท่าน้ำ เคสของผู้กองนุ้ยค่ะเก้าสิงหาคมปีหกห้ากับพี่น้อยผักห่างกันแค่วันเดียวผู้กองนุ้ยเจอศพช่วงกลางคืนของวันที่เก้าสิงหาแล้วพี่น้อยผักเสียชีวิตช่วงก่อนเที่ยงที่แผงผักชักเกร็งหมดสติหลังจากนั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ กู้ชีพขึ้นมาไม่ทัน
ครับ
แล้วผู้กองนุ้ยกับพี่น้อยผักก็อยู่ในวงแชร์
วง
เดียวกัน
เดียวกัน
ที่ไปเล่นแชร์พร้อมกับเคสของทูออสด้วย คือในแชร์วงนี้ค่ะมันมีแชทข้อความนะคะที่แอมส่งมาแล้วแอมเนี่ยเป็นเท้าแชร์เขียนมาบอกค่ะว่าเนี่ยส่งมือละเท่าไหร่ยังไงเงินต้นแสนหนึ่งส่งรายห้าวันส่งทุกวันศุกร์มือละหมื่นห้า แล้วก็เปียส่งดอกให้เท้าอันดอกสี่พัน หนึ่งเท้าจ้าก็คือแอมแล้วก็พี่น้อยผักผู้กองนุ้ยน้องแต้วน้องแต้วเจอตัวแล้วก็ได้คุยกับพี่หนุ่มแล้วนะคะอยู่ในวงแชร์วงนี้แล้วก็มีทูออสที่เสียชีวิตตอนทูออสเสียชีวิตอะค่ะทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจเพราะว่าทูออสป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ
แต่พอมามีข่าวแบบนี้ทางครอบครัวเริ่มสงสัยแล้วก็น้องมิ้งโชห่วยตอนนี้ได้ติดต่อมาแล้วก็คืออยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วเลขเจ็ดที่ดอกจันดอกจันเนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็บอกว่าน่าจะเป็นคุณก้อย
อื ม
อยู่ในวงแชร์วงเดียวกัน
ในในใบตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสามรายที่เห็นเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็คือเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วนะ เมื่อช่วงสิงหาเมื่อปีที่แล้วเองนะถ้าดูไล่เรียงกันดีๆเนี่ยสิงหาเนี่ยสองรายนะครับที่อยู่ในวงแชร์ครูออสเนี่ยมาพฤศจิกาคือเว้นมาหลายเดือนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญมากเลยว่าอยู่ในวงแชร์วงเดียวกัน
ค่ะคือพี่โรนนะคะพอไปดูแล้วเนี่ยค่ะผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามรายก็จะมีความเกี่ยวพันกับทางแอม
ครับ
จากข้อมูลของทางญาติๆนะคะนี่คือคนที่ให้แอมยืมเงินแล้วก็เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้กองนุ้ยไม่ว่าจะเป็นคุณบีคุณบีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่เรียนมัธยมที่ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีของแอม
ย้ำว่าเพื่อนสนิทนะครับ
เพื่อนสนิท
ไม่ใช่คนไม่รู้จักกันหรือว่าเพิ่งรู้จักกันนะครับ
สนิทตั้งแต่มัธยมอะค่ะ แล้วก็มีเคสของคุณทรายคุณทรายเนี่ยอยู่ที่กำแพงเพชรเคสของคุณทรายคุณทรายมีสามีเป็นชาวต่างชาติชื่อว่าปีเตอร์
ครับ
ปกติก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยวันที่เสียชีวิตคือวันที่บินกลับมาเมืองไทยแล้วแอมบอกกับแม่ของทรายว่าเดี๋ยวแอมไปรับที่สนามบินแล้วรับที่สนามบินมาส่งที่บ้านแถวทองหล่อที่กรุงเทพ แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้นเสียชีวิตเลย
อืม
ก็ให้เงินแอมยืมให้ยืมทั้งละห้าหมื่น แล้วก็มีคุณก้อย คุณก้อยก็คือรายล่าสุดนะคะ แล้วก็มีคนที่รอดชีวิตก็คือคุณปลาการติมา
ครับ
นี่เป็นวงที่ให้แอมยืมเงิน ยังมีวงที่ให้เงินแอมไปปล่อยกู้ มีวงที่มีรถไปจำนำมีทรัพย์สินไปขาย มีวงที่ทำประกันภัยแล้วก็กู้สหกรณ์ เนี่ยค่ะมันมีความเกี่ยวโยงกับแอม แบบนี้พี่ดล
จนเขาถึงได้สงสัยว่ามันจะบังเอิญเกินไปไหมที่แอมไปอยู่ใกล้ใครคนนั้นหัวใจล้มเหลวกันหมดทีนี้ในอาการหัวใจล้มเหลวครับไซยาไนด์ตัวนี้นะครับ พี่หมวยรู้ไหมว่าระยะเวลาการออกฤทธิ์จนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยแค่สิบนาทีนะ
สิบนาทีที่ได้รับมา
คือสิบนาทีเนี่ยถ้าไม่ถึงมือหมอเนี่ย ไม่ต้องคิดต่อเลยว่าจะรอดไม่รอดผมว่าเขาคำนวณเวลาไว้เขาคำนวณว่าเวลานะน่าจะออกประมาณสักไม่เกินสิบนาทีเขาเลยพยายามอยู่ห่างๆผู้ตาย
ค่ะ
มันคำนวณได้พี่หมวยอย่างคนที่รอดชีวิตมาเนี่ยน่าจะเป็นกรณีที่ว่า
อ๋อ ค่ะ
รับสารไปในปริมาณที่น้อยพอรับไปในปริมาณที่น้อยแล้วไปถึงมือคุณหมอไวก็เลยช่วยชีวิตได้ทันไม่ใช่ว่าโชคดีนะไปถึงมือหมอไวเพราะหัวใจหยุดเต้นไปตั้งนานแล้ว
เคสของคุณปลาการติมาค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือหัวใจหยุดเต้นไปแล้วหมอปั๊มหัวใจขึ้นมา
ครับ ถูกต้อง
ของคุณการติมาค่ะบอกว่าตอนที่เขาเริ่มมีอาการหายใจไม่ออกเขาโทรหาแอมด้วย
ครับ
ให้แอมมาช่วยแต่ว่าแอมบอกว่าเขาหลงทางอยู่
อืม
มาช่วยไม่ได้ทางคุณการติมาก็เลยตัดสินใจโทรหาสามีสามีบอกให้โทรหนึ่งหกหกเก้า
ครับ
รถกู้ภัยมาเร็วนำตัวส่งโรงพยาบาลรอดชีวิต
หนึ่งสารมีน้อยสองถึงมือหมอไว
รถคันที่ก้อยนั่งกับแอมไปปล่อยปลา
อันนี้ก็สำคัญพี่หมวย
ล่าสุด ล่าสุดเจอค่ะ
เจออะไรครับ
เจอไซยาไนด์
ไปเจอได้ยังไง
ทางตำรวจเข้าไปดู ค่ะ
คือตอนแรกนะผมก็ยังนั่งคุยเพราะว่าท่านทนายที่รับทำคดีคุณแอมบอกว่าไม่มีหรอกเป็นผู้บริสุทธิ์ ของกลางก็ไม่มีในตัวเขาพูดผมจำได้เลยว่าของกลางไม่อยู่กับตัว ทีนี้คุณผู้ชมของกลางนี่มันสำคัญยังไงเราจะบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปวางยาฆ่าคนตายหรือจะเอาปืนไปยิงเขาตำรวจต้องไปเจอปืน
อืม
คดีนี้ถ้าวางไซยาไนด์มันต้องเจอของกลางก็คือสารที่ใช้ทำให้คนตายต้องเจอและต้องอยู่ในความครอบครองของผู้ต้องหาปรากฏอยู่ในรถตำรวจไปค้นบ้านใช่ไหมเจอขวดเต็มเลย
ค่ะ
ถ้าขวดตัวนั้นเนี่ยมันมีไซยาไนด์อยู่ด้วยเนี่ย มันจะเป็นหลักฐานชิ้นดีที่จะมัดให้แน่นเลยครับ
แล้วรถคันนี้ค่ะ วีออส เจอไซยาไนด์ตอนที่ตำรวจไปค้นบ้านแอมที่นครปฐมไปดูรถซีวิก
ครับ ครับ
เป็นซีวิกคันที่แอมยังใช้กับทางสามีที่เป็นตำรวจก็เจอไซยาไนด์
มันเป็นสารที่ไม่ควรจะมาเจอคือเราขับรถไปเราก็ไม่เจอสารพวกนี้เพราะงั้นมันต้องมีมนุษย์เอาไปวางไว้หรือใช้ในตอนที่มีการผสมลงไปในอาหารหรือหรือของกินบางอย่าง
ค่ะ อืมแต่วันที่ทนายความทนายธันนิชาโฟนอินกับพี่หนุ่มอะค่ะ
ครับ
ทนายบอกว่าแอมไม่รู้จักไซยาไนด์ แอมยังมาถามทนายเลยว่าไซยาไนด์มันคืออะไร
จ้ะ จ้ะ ผมจำได้ว่าเขาไม่ให้การอะไรเลยนะแล้วขอแล้วขอไม่ให้เก็บ
ใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ เขาด้วย
ไม่ให้ตรวจอะไรจากร่างกายเลย
แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งตำรวจไทยไม่ได้โง่นะครับไม่ให้เก็บใช่ไหม
ค่ะ
ผมไปที่บ้านของพี่หมวยหวีเนี่ย มันมีรากผมอยู่ยังไงมันก็ตรวจได้ว่า
อืม
ดี เอ็น เอ อะไรแล้วเป็นตามคำสั่งศาลด้วย
ค่ะ
มันไม่ได้ยากครับมันแค่หาจิ๊กซอว์มาประกอบเพิ่มนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
อืม
สิบสามรายที่เสียชีวิตอย่างมีปริศนานะ
คดีประวัติศาสตร์เลยนะคะถ้าเกิดว่ามันเป็นจริง
ครับ
ซึ่งอาจารย์ปรเมศวันที่มาคุยกับพี่หนุ่มอาจารย์ก็บอกว่าก็เชื่อว่ามันเกี่ยวโยงกันอยู่แล้ว
ใครๆดูก็คิดว่ามันมีความเกี่ยวโยงแต่จะต่อจิ๊กซอว์ยังไงให้ศาลเชื่อว่าเขากระทำความผิดอันนี้เป็นการบ้านหนักของตำรวจเลยแล้วสุดท้ายจะประหารหรือไม่ประหารก็ต้องไปว่ากันในคดีเพราะว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์ประหารสถานเดียว
แต่เขาท้องอยู่อะค่ะ
เขาท้องอยู่ว่าจะเป็นเหตุบรรเทาโทษเขาเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิต
อืม
ตลอดชีวิตไม่มีจริงสิบสองปีก็ออกมาเดี๋ยวว่ากันต่อ
พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงที่สามของโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะกรณีของแอมนะคะยังมีประเด็นเรื่องของเหยื่อรายใหม่ที่เพิ่งเปิดออกมาก็คือคุณหนิม
ครับ
คุณหนิมเป็นภรรยาของดาบตำรวจตมค่ะเสียชีวิตเนื่องจากทางสามีเชื่อว่าน่าจะไปกินยาแคปซูล
อืม
ที่ทางแอมส่งไปให้
อืม
คือคุณหนิมเพิ่งจะคลอดลูกได้แค่หนึ่งเดือนเองอะค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองอ้วนอยากจะลดน้ำหนักแล้วแอมก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งยาไปให้ครั้งแรกเนี่ยส่งมาวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ยาตัวนี้
ยายาตัวนี้ค่ะปีหกสามส่งมาแล้วทางคุณหนิมก็ทักไปบอกว่ายามันเยิ้มมันเยิ้มค่ะพี่แอมแล้วก็มีการนัดที่จะส่งยามาให้ใหม่ปรากฏว่าส่งมาก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงกว่าๆยังมีการขอหมายเลขพัสดุหลังจากนั้นค่ะพอตกเย็นเสียชีวิต
อืม
แล้วตอนที่เสียชีวิตอะค่ะที่สะเทือนใจมากก็คือลูกชายวัยห้าขวบ
อืม
อยู่ในห้องด้วย
ครับ
ลูกสาวที่เพิ่งคลอดหนึ่งเดือนก็นอนอยู่บนเตียง
เขามีความเกี่ยวพันกันเรื่องเกี่ยวกับเงินอีกแล้ว
ค่ะอย่างเคสของคุณหนิมอะค่ะทางดาบตำรวจที่เป็นสามีบอกว่าพอไปไล่ดูโทรศัพท์ย้อนหลัง
ครับ
พบว่าทางคุณหนิมเคยโอนเงินไปให้แอมรวมๆทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบหกแสนนะคะ
ครับ เวลาที่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นครับพี่หมวย เวลาญาติเขาก็จะทำแต่งานศพ เขาก็จะไม่รู้หรอกว่าเจ้าตัวไปปล่อยหนี้ให้ใครยืมบ้าง หนี้มันก็ศูนย์ไง มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ตัวคุณแอมเขาย่ามใจว่า เฮ้ ถ้าทุกคนที่ปล่อยหนี้ให้เขาเนี่ยเสียชีวิตกันหมดเขาก็เท่ากับได้ฟรีเลย
ก็คือเหมือนล้างหนี้ไปเลย
เหมือนล้างหนี้เลย มันคือมันเลยเป็นโจทย์ตัวหนึ่งที่กองปราบปรามตั้งว่าประสงค์ต่อทรัพย์ไง
ที่บิ๊กโจ๊กใช้คำว่าฆ่าล้างหนี้
ใช่ครับ โอ้โห แต่โหดมากนะ วิธีการแบบนี้นะ อันนี้ยิ่งกว่าถือปืนไปยิงอีก
ค่ะ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
แต่พูดถึงบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
กระแส ใช่พูดถึง
มาบิ๊กโจ๊กอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับท่าน
ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะมีคนไปแอบอ้างชื่อท่านนะคะไปจ้างเด็กเอ็นมาเพื่อจะรับงานบอกว่าไปเอ็นไปดูแลหน่อยก็มาร้อง
ชงเหล้าใช่ไหม
ค่ะเล่าเหตุการณ์นะคะบอกว่า ยี่สิบแปด มีนาคมก็ถูกจ้างไป entertain แล้วก็ได้ค่าจ้างเนี่ยคือจะจ้าง สามพันห้าร้อย บาททำงานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะสถานที่ที่ไปก็เป็นห้อง วี ไอ พี ของโรงแรมแห่งหนึ่งแถวจรัญสนิทวงศ์คือได้รับการติดต่อจากคนชื่อเจดคนชื่อเจดเนี่ยเป็นเหมือนนายหน้าทักไลน์ไปหาน้องที่เป็นเด็กเอ็น
อืม ครับ
แล้วพอไปถึงอะค่ะปรากฏว่าในเจดเนี่ยข่มขู่เลย
อืม
ชักปืนขู่แล้วก็พาเด็กขึ้นไปข้างบนห้องยึดโทรศัพท์มือถือแล้วก็บังคับที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ครับ อืม
น้องคนที่มาร้องเนี่ยคือไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์อ้างบอกว่าตัวเองมีประจำเดือน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเจดมีการจ้างกลุ่มนี้ไปรับงานต่างจังหวัดแล้วก็ให้เงินไม่ครบแต่ประเด็นสำคัญก็คือคนชื่อเจดอ้างบอกว่าไปดูแลทีมงานของบิ๊กโจ๊กแล้วเอารูปมาโชว์ด้วยเป็นภาพนั่งประชุม
มีรูปกัน โอ้โห เป็นภาพนั่งประชุมอีกแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กปีนี้ในช่วงนี้งานเข้าหลายคนนะชอบเอาภาพไปใช้แต่มุมนึงครับตำรวจที่เขามีชื่อเสียงประชาชนเข้าไปขอถ่ายรูปจะไม่ให้ถ่ายเลยก็แปลก
อืม
เพราะงั้นงานก็จะเข้าท่านเยอะหน่อยแต่มุมนึงนะครับอยากจะบอกว่าถ้าไปแค่ชงเหล้าเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร
ค่ะ
แต่ถ้ามันมีเรื่องของการค้าประเวณีหรือแฝงเรื่องของการบริการทางเพศอันนี้ผิดกฎหมายเรื่องของเป็นธุระจัดหานะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ยินยอมเนี่ยนั่นคือการข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยใช้อาวุธนะเพราะมีอาวุธปืนด้วย
อืม ค่ะ
แต่ล่าสุดก็จับได้หมดแล้วนะครับ
จับได้แล้ว ยี่สิบหก เมษายน จับเจตหรือว่าวัฒนยูวิริยะชโยไทยได้ ไปจับได้ที่จังหวัดเลยค่ะ พร้อมทั้งปืนสั้นสามกระบอก ทีนี้ถูกดำเนินคดีฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็พกพาอาวุธปืน แต่ไม่มีข้อหาเรื่องของการบังคับข่ม เอ่อ ข่มขืนนะคะ ซึ่งจริงแล้วทางน้องผู้เสียหายบอกว่าพอไปถึงเขาถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้แบล็กเมลด้วย
ข้อหาเดี๋ยวแจ้งเพิ่มตอนหลังได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะเวลาของอายุความภายในสามเดือนเกิดเป็นผู้หญิงครับโดนกระทำมาใช่ไหมครับเข้าใจเห็นใจครับแต่รีบไปแจ้งความในสามเดือนด้วยเพื่อให้อยู่ในอายุความเป็นการรักษาสิทธิ์ของเราจำไว้ครับรู้ว่าเจ็บรู้ว่าช้ำแต่ต้องไปโรงพักครับ
อ่า ค่ะ อืม อืม ก็แจ้งความเพิ่มได้
ใช่ครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้าประจำสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เวลาหมดเร็ว เราได้ข่าวเดียวข่าวใหญ่
ครับ
ข่าวสำคัญ
ครับ
ที่พี่รณบอกว่าจะเป็นคดีประวัติศาสตร์
ใช่ครับต้องตามกันต่อเพราะยังไม่รู้เลยว่ารายอื่นๆน่ะที่เผาไปแล้วอ่ะตำรวจเขาจะเอาอะไรมาเป็นหลักฐานเอาผิด
อ่า บิ๊กโจ๊กบอกว่ามันยากตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะ เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ วันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ